สวัสดีครับ อีกครั้งหนึ่งนะฮะที่เรามาที่นี่ครับ Jvari เดี๋ยวจะพาไปดูกันอีกครั้งหนึ่งว่า Jvari มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างหลังจาก 3 เดือนที่มาที่นี่นะครับ ตามมากันเลยครับ ดูโบสถ์นะฮะซ้ายมือ รอบนี่เป็นโบสถ์แรกนะครับ ที่สร้างขึ้นอยู่บนเนินเขาที่นี่นะฮะเขาเชื่อว่า เป็น cross แรก ที่ตั้งอยู่ในประเทศนี้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นผู้คนก็จะมาที่นี่กันเยอะมาก ซึ่งเมื่อเราจะมองไปเนี่ย ท่านจะเห็นว่ามีแม่น้ำที่จะไหลไปสู่เมืองหลวงทบิลิซีนะครับ แล้วเราก็จะเห็นเมืองเก่าด้วย เมืองเก่าด้วยเลยเดี๋ยวตามมาดูเมืองเก่า สังเกตเห็นไหมครับว่านี่คือแม่น้ำสองสายนะครับ เราจะเห็นแม่น้ำเนี่ย มันจะมีสีที่แตกต่างกัน มันจะมีความหมายว่าอาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแร่ธาตุที่อยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับมันเลยทำให้น้ำเนี่ยเป็นสองสี นะแล้วก็เมืองนี้นะครับ เมืองเก่าเดี๋ยวจะลงไปสักครู่หนึ่งท่านจะเห็นว่า จะมีสิ่งที่น่าสนใจครับที่ท่านจะไปเห็น นะฮะเช่นมีสถานที่ช้อปปิ้งมีโบสถ์มีอะไรนะฮะนี่คือชีวิตการเป็นอยู่ที่เขาใช้อยู่ และอีกประการหนึ่งครับถ้าหากว่า ท่านผู้ใดที่มีความสนใจในการที่จะล่องเรือนะฮะเราก็สามารถที่จะบริการให้ท่านได้ครับล่องเรือรอบเลยนะฮะท่านจะเห็นนะครับระหว่างแม่น้ำสองสายเนี่ยนะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะไปที่เมืองเก่ากันจะไปดูโบสถ์ไปดูแหล่งที่เขาไปเดินเล่นนะไปดูของพวกโอท็อปต่างๆ ของคนชาวเมืองนี้เขาทำกันนะครับนะก็ปัจจุบันก็ยังมีประชากร อยู่มากนะครับก็น่าสนใจที่จะไปติดตามนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราไปกัน ขณะนี้ผมอยู่ข้างบนที่ Jvari นะครับบังเอิญวันนี้อากาศเขาเรียกว่าดีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปกันที่คาสเบกินะครับ จุดนี้นะครับ ท่านจะเห็นถ้าหากมองให้ดีนะฮะมันอาจจะไกลหน่อยครับเพราะมันไกลมาก นะประมาณ 160 กิโลเมตร ตรงนั้นนะจะเป็นเนินสูงสุดนะครับ สีขาวๆนะครับ นั่นคือ peak คาสเบกนะครับคาสเบกที่เราเรียกคาสเบกหรือว่าอยู่ใน area ที่เรียกว่าคาสเบกิ นะนั่นนะเป็นเขาเรียกว่า sleeping volcano คือหมายความว่าตอนเนี้ยภูเขาลูกนั้นเนี่ยกำลังหลับอยู่นะครับ หลับมาหลายหลายร้อยหลายพันปีมาแล้วนะครับ ก็ยังไม่อยากให้เขาตื่นนะฮะเพราะว่าถ้าหากเขาตื่นเนี่ย มันเกิด erupt ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะไปไกลมากเลย เหมือนกับที่มันเกิดขึ้นที่ลาปาลมานะครับ นะเราจะไปกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราจะไปที่นั่นนะครับ นะงั้นอย่าบอกว่านั่นนะคือยอดเขาที่เรียกว่าสูงที่สุดในจอร์เจียนะครับ ในเทือกเขาคอเคซัส ที่ชื่อว่าคาสเบกนะครับ นะฮะอยู่ใน area ของคาสเบกิ นะพรุ่งนี้เราจะไปดูกันครับพรุ่งนี้ นะที่จะไปเห็นกันใกล้ๆ